ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสารขอให้ทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่มุมด้านล่างขวามือเขียนว่าติดตามตัวสีแดง ให้กดลงไปเลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สอง ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุดีเปรสชันพายุระดับสอง เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุดีเปรสชันพายุระดับสอง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ชายฝั่งด้านตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์หรือมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด เก้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาตะวันออก มีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไป และมีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงก่อนเคลื่อนเข้าบริเวณอ่าวไทย ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อนึ่ง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารและประกาศจากทางการจากกรมอุตุนิยมวิทยา มาแจ้งให้ทุกท่านทราบ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผม ประกาศณวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีห้า ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร ขอให้ทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่มุมด้านล่างขวามือ เขียนว่าติดตามตัวสีแดง ให้กดลงไปเลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ